เตะได้นะ
ดึงดึงมาตั้งแต่ แม่เขามาได้เศร้า ไอ้ในขีดของเจ้าทูเศร้าทูใจตอนนี้มา อยากกินแต่เราไม่ ได้ ลงคงลงตา ปักเต็ม
บอลมาแล้ว
ตาทอง
ไม่ผ่านกลางแล้ว
เออ นาง ไอ้จะไป ตาดอนเนี่ยมันเอาที่เป็นโยเลยก็ งัดทัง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 งัดเอางัดทัง
เสื้อเสื้อเสื้อ
เอางัดทังงัดทังงัดทังเอางัดทัง
เอาไปเลยเอา
งัดทัง งัดทังกูอยากลองกูอยากเตะบอลลองไอ้กูเล่นเพียงแค่ เอาลองเอาลอง
บอลอยู่นี่แล้วนะ พี่กองอะไรได้บอลมาพี่กองอะไรรอดมา
ตัวที่ส่วนเจ้า
ยังไม่เป็นส่ง เอาเข้าแล้ว เข้าเข้า อย่างลูกเลยนะสำหรับคนนี้
นอนได้หาไปกับเจ้าโรบีทางไปไปหาน้องไม่น้ำไอแน่ เดือเข้าแม่ลงกัน ตัวที่ส่วนเจ้าไปลุงชมลุงจาก ลำไปกันนะคำแท อย่าลืมลืมการตาเสียงจอยไว้คนไว้แจกบางโมเองมันน่าเสียอยู่เลย งัดจังงัดจังงัดจัง
เอารุ่นเดียวแล้วรุ่นเดียวแล้วรุ่นเดียวแล้ว โดยขึ้นมาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายยิงไม่ยิงเอาบอลลูกเรา มาให้กับเบิ้ลปทุมราชเบิ้ลปทุมราชยัด โอ้โห
ย้อนว่า
เสียดาย
ไปกับพ่อไล่ใดกันเจ้าโมไอ้ชอบอยากบนลงให้หาไปกับเจ้าโมจากไปไปหาน้องไม่น้ำอาย เด้อเข้า งัดจัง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 งัด
ตอนนี้การเปลี่ยนตัวนะฮะ กลับเข้ามาที่การแข่งขันต่อนะฮะนาลาได้บอลอยู่ช่วงนี้เตะยัดเข้าลูกนี้เข้าไปครับโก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  เอ้ยเป็นไรครับผมเป็นไรครับเป็นไรเป็นไรเป็นไรครับเป็นไร
เจ็บใจเจ็บใจ
อ่ายิงแม่นๆครับเยอะอย่างลูกนี้นะครับ โดยลูกนี้ ลูก เอ้าเกือบเข้านะครับ เล่นต่อเลยนะฮะ <laughs> ต้องหาบอลนะครับเมาแน่เมาแน่น่ะ เอาปล่อยเข้าแล้วอ๋อ โยนมาลูกนี้ สกัดบอลได้โดยพี่ก้องครับ โถสเตียบอลลูกนี้ ไม่หลบ นาลา ไปแล้วครับลูกนี้ลูกนี้สับขาหลอกครับผมสับขาหลอกจริงครับลูกนี้ไม่เข้าครับแหม นิดเดียวครับ โอ้ยนะฮะส่งให้น้องเลียวน้องเลียวโยนมาด้านซ้ายเขี่ยเข้าเลย เข้าไปครับโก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  สุดยอดนะครับ